สวัสดีทักทายสบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหอคำเนาะคลิปวิดีโอนี้เขาจะพาทุกคนมมรับชมบรรยากาศเนาะตามเส้นทางาจากบ้านเฮือนจากหอคำนี่รือว่าธรรเนียบระฐาภประเทศเนาะไปหาวงเวียนกีฬาโม่เนะาะบรรยากาศตามเส้นทางบ้านเฮือนจะเป็นแบบไหนเรื่อยตามชมกันนะทุกคน เ็นนกัตรงท้ายแรงของมันต่อนือน,นะเป็นว่ากาศนทงีน,งนโมนี้ก็จะเป็นทางไปไปขวารภาพลาวไทยเนาะนีไปสถานีรถไฟเนาะ เาไปรับชมเส้นทางน้ำแข็งกัน บากาศบ้านเกียวัดเนาะน,นี่เป็นหอรักเมืองเนาะทุกคนเนาะนนบุณ่ใจว่าเพิ่นเปิดเสาจันหาสุกหรือว่าทางไหนเนาะตอนนี้ปิดจะม,ม,มีนักท่องเที่ยวมาทเที่ยวได้หนึ่งมานั่งพักเนาะนักท่องเที่ยวมานั่งพักนั่งชมเนาะก้ายมือเาทานี้ก็จะเป็นวัดสีเมืองเนาะ มีเสือเสียงอยู่้ทุกคนเนะาะมีดาราจากฝั่งไทยพี่นน้องท่านก็นกนมากราบไหว้บูชาที่นี่เนาะสวยงามเลยเนะาะนี้เนาะเอา้าแป๊บน้ำมันนี่งปิดละ ใส่น้ำมันนะทุกคนไปเสี่ยงเราทั้งหน้าบอกนี่กัไนไลยเนาะเพื่อมันจะกลายขีดแดงเลยทนะีนี้เพรไม่ถ่าะแตกขี้แดงนะกลายขีดแดงไปเสี่ยงเราทั้งหน้านะ้ะทุกคนเนาะมันมีกระสุนทั้งนั้นเลยเนะาะกะว่าจะมาใส่อยู่ปั๊มน้ำมันสี่เหมืองน,นี้เพื่อเราปิดจำ้ำ เพื่อนล้อมว้ให้ดึในตะบนดึงข้หน่อยนะคงเกคุณแน่ใจเพื่อนล้อมเพื่อนเจะเพื่อนจะให้ยัง เส้นทางตงัวนี้ตามที่ขี่มาเบิร์นี้ก็มีหลากหลายกิจการมีหลากหลายอาชีพเนาะตัวเนาะแต่ง,งาน,นใหญ่ๆกม็มีเนาะอย่างหน้าอันนี้อนู่ใต้มมอ ามพระแนงยุติธรรมแล้วก็หลบไปหการอายการประชาชนสูงสุดอ่ะปามที่สองทุกคนปิดอีกแล้วปามที่สองปิดอีกแล้วน้ำมันหอยที่นางนี่ ไปห่อใส่น้อเนาะห้อกินหอดตอนนขี่รถไปบ้านเกินเลยน้องทุกนเนาะไปแดนสวสบัตนะินาะป้าน้ำมันนั่นก็เกือบเกือบก่ได้ดื่มน้ำมันเนาะนี่แบบป้าขนาดเป็นตัวเมืองนี่นทุกคนส่งปั๊มที่เรากายมาปิด ต้องมาปิดมือไปทางหน้านี้คาดว่ายังไก่ได้จะหอดปั๊มน้ำมันเนาะจะจะลองพยายามขี่ไปแบ ช้าๆเนาะค่อยๆไปเอาเน,ะะนาะมีแยกไปแดงตัวนี้เพื่อนเอิ้นมาบ้านวัดหน้าเนาะทุกคนเนาะเก่าโคตเลย นี้เพื่นห้องลักซี่นะทุกคนเนาะทางไปจีนายโม่เนาะหรือว่าบางคนก็เล่นมาลักซี่จีนายโม่ ชมใหญ่ตำรวจสถานทูตออสเตรเลียสถานทูตหลายสถานทูตเลยสถานทูตเยอรมันเนี่ยก็มี คานแม่ของช่วงที่น้ำท่วมนั้นทุกคนเนาะมันจะเป็นบริเวณแถวที่นอนี่เ,เห็ดกำแพงกันเลกลือนมันเอาดินมาทอกใส่แล้วเนาะช่วงที่น้ำื่อมน้ำของขึ้นนะนะก็จะเป็นแถวโซนนี้นอนทีอ่าได้รับผลกระทบเนาะ,ะแถวถวนี้ต่ำเลยเนาะแถวชานิันลุกจะได้รับกระทบก้นมูเนาะ กับจุดนี้เนาะจุดนี้เป็นน้ำ บนน้ำเข้าหมาอีกจุดนึ่งเนะาะตอนี้ช่วงที่น้ำของมันขึ้นเดี๋ยวนี้บค่อยโฟกัสกับบรรยากาศตาทางมาหน่ทุกคนเนาะโฟกัสกับปั๊มน้ำมันเนาะว่าจะมีโบมี ว่าเข็มจะกลายขีดแดงหลายแล้วเนาะ,ะมีเป่าน้ำมันแน้อยนบ้านมัดศพชื่อบ้านแปะมาบ้านมัดศพ บ้านวัดศพทุกคนนี่หน้าเหลยอไกลๆแถวนี้ตลอดเลยทุกคนแต่ว่าจะบาได้อ่าบึงเนาะมาบ้านที่บ้านบ้านวแนีน ประกอบอาชีพแบบทานน้อยๆนี่มก็อยากมีนะเท่าไหร่ก็จะหานง่ายเกิดแนะันทานน้อยๆด้วยขายเครื่องขายของขายองกินท,ท,ที่นะนแต่โบ้ค่อยหลายที่ไหนเนาะ สวนมอญบ้านสวนมอญอันนี้เป็นนินกายบ้านสวนมอนนะครับน้าปั้มมันใต้มือคนแล้วก็อยู่ว่าปิดจะปิดหรือเปิดตีมอันนี้โอ้ยังขายเปิดเราก็จะใส่ปั๊มนี้เนาะปัน้มมันนี่สุดแล้ว มีสภาพแห่งที่หนึ่งเนาะตลาดสวนมอญบอลนี้เราจะไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวแวะเติมปั๊มน้ำมันแวะเติมน้ำมันเลยวะอ้าฮาก็เข้าไปเติมน้ำมันแล้วไปที่ห้องเนาะเพรอุ่นใจเนาะทุกคนเนาะว่าเมื่อกี้กายขี้แดงไปเลยเวเคื่อบูมบอมเคื่อบูมมีน้ำมันเนาะ นี่บรรยากาศบ้านหายโศกเลยทุกคนเนาะของการ วันนี้อยู่นี้ป่ามมันเนาะโอ้พอดีใกล้จะมารงเวียนเลยบ้านโคกหนิงอ่าเหามาหอดแล้วเนาะรงเวียนจีนไนโม่ทุกคนเดี่ยวซ้ายไปขวาวิจภาพลาวไทยเดี่ยวขวาไปปออ,อ าจะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะจากาะคำามหาวงเวียนจีนไยโมเนาะทุกคนเนาะโอ้ขายแต่หาน,นี่บ่ได้มาด่นคิดว่าแปลกตาไปน้อยน,นึงเนาะมนน่าจะเห็ดละเอียดขึ้นอยู่บ่แบบนี้ทางไปบ่อโอเนาะทุกคนเนาะ ทางไปหัวมตรภาพลาวไทย <Okay. S 1> ะจะจับประมาณนี้น,ะนะ้ทนะุกคนเนาะจากหอคำมาหาวงเวียนกินไอโม่น้นะ <Okay. S 1> อนทุกคนเนาะบรรยากาศตามเส้นทางบ้านเหนือการจะประมาณนี้ทุกคนเนาะสำหรับคนะลิปโอนี้เฮาการจะขอจบคลิปกันไปเพียงสท่านี้กคนเนาะ อย่าลืมกดไ like, ลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามคลิปวิดีโอต่อไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สบัยดี